โคฮันเตอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่สวนรวยสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้รับสัญญาณมาว่าวันนี้มีลาบเป็ดนะครับ ผมก็เลยรีบโดดขึ้นคุณเข้ากำออกมานะครับ จะไปให้ทันจะพยายามไปให้ทัน ไม่แน่ใจว่าจะทันปรุงอาหารหรือเปล่านะครับ แต่เราก็เตรียมเนื้อมาด้วยตามสไตล์โคฮันเตอร์นะครับ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นค่อยติดตามกันนะครับ ไปกันที่สวนรวยสุขครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนรวยสุขกันแล้วนะครับ ผมเห็นแค่เป็ดนะที่เขาส่งไปนึกว่าเป็นเมนูลาบเป็ดแต่จริงๆวันนี้อบเป็ด อบเป็ดกับน้ำปลาร้าอีหลาคำแพงนะครับ มาดูกันว่า กระบวนการจะเป็นยังไงเอาพีทอธิบายครับ
อ้าว นะครับ ตอนนี้นะฮะก่อนหน้านี้นะครับ ผมหมักมาแล้วนะฮะหมักเป็ดนะครับนะแต่ว่าเรามีสูตรเด็ดมากกว่านั้นก็คือ
ครับ ครับ คือ
ต้องเพิ่มรสชาติที่มันนัวเข้าไปอีกนะครับโดย
โอ้ นี่คือ อบเป็ดน้ำปลาร้าอีหลาคำแพง
ใช่ครับใช่ครับนะ
นี่ครับ นี่ครับ
นะ
อีหลาคำแพงนะครับ
เนี่ยนะฮะ
อร่อยจนต้องบอกต่อ
ผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเปิดให้ดูสดๆเลยนะครับ
ครับผม
นะ
อ๋อเราเราจะใส่เข้าไปในนี้
ใช่
โอเคครับผม
นะครับ อ่า
อ๋อนี่นี่นี่คือน้ำนะครับ
นะครับ
นี่คือน้ำน้ำหมัก โอเคครับ ตอนนี้ เรากำลังรอเป็ดที่อยู่ในโอ่งนะครับ อีกสักครึ่งชั่วโมงก็จะเจอกันเหลืองอร่าม หอมด้วยอีหลาคำแพงนะครับ จังหวะนี้ก็ ดื่มกินกันไปนะครับ กับเพื่อนเพื่อนนักดนตรีนะครับ อยู่กลางน้ำหมุนไปนะครับ นะ แล้วเราก็จะมาทำ เมนูของฮันเตอร์ของเรารอนะครับ
นักดนตรีเพื่อนบ้าน
เนี่ย นะฮะเนื้อ วากิวส่วน ribeye นะครับ จาก ฟาร์มบัวงามนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนเนื้อเรามานะครับ ฟาร์มบัวงามนะครับ หมักเนื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเนื้อนะครับ special วากิวจากฟาร์มบัวงามนะครับ เดี๋ยวเรามาย่างกันตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะกินกับ น้ำจิ้มซอสปลาร้านะครับ เจ๋วนะครับเจ๋วนะครับเจ๋วมะขามนะครับ ขออีกคำหนึ่ง เจ๋วมะขาม อีหลากำแพงแล้วก็ เนื้อโคขุนจากฟาร์มบัวงามครับ เป็นพรีเมียมวากิวนะครับ จิ้มลงไปนะครับนะฮะ ฟินครับฟินครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชิมชิมกันครับ ครับมา
ความเข้มข้นอยู่ตรงนี้แล้วครับอีหลากำแพงนะครับ
เป็ดอบน้ำปลาร้าอีหลากำแพงเราน่าจะได้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ผ่านไปเวลาผ่านไปสามสิบนาที
โอเคมาดูกัน
อ่ะ
มากล้องมาใกล้ๆเลยมา รับเลย อู้ เดี๋ยวนะพี่
โอ้โห รสชาติสีสัน
แหม นะเดี๋ยวทวนนะได้อยู่นะพี่นะ โอ้แบบทุ่งๆนะมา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 เลยมา
โอ้โห
สนุกนะพี่นะ เนี่ย ชิมกันไหมเชิญชิมกันนะ อือหือกำลังดีเลยพี่ มา เป็ดอบอีหลาคำแพงเป็ดอบน้ำปลาร้าอีหลาคำแพง เฮ้ย ใช่พี่
โอ้โห
มีกลิ่นเครื่องเทศ
เหรอ
มีความนัว
อืม อืม เพิ่มกลิ่นของ อีหลากำแพงเข้าไปนะครับ
ให้ได้รสชาติที่ใหม่พี่แบบใหม่
ใช่นะ
ชิมขอขออีกขออีกคำนึงได้ไหม
ได้ได้ได้อ่ะ
ทีมงานน้ำลายไหลทีมงานน้ำลายไหล ทีมงานน้ำลายไหล อืมปี๊ดปี๊ดยิ้มครับ จบกันแล้วนะครับ
สุดยอด
ถ้าอยากเอาไปทำนะครับทำตามเลยนะครับผมแนะนำว่าถ้ามีขิงดองด้วยจะเข้ากันมากครับผมน้ำปลาร้าอีหลากำแพงกับเป็ดอบวันนี้สวนรวยสุขครับ